ทุกคนเคยคิดไหมครับว่าถ้าผลคิสึเนะมี skin เนี่ยอยากให้มี skin สีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นสีแดง หรือว่าจะเป็นสีเขียว ซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผลปีศาจเนี่ยเริ่มมี skin เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ผลสายฟ้าผล diamond หรือว่าจะเป็นผลระเบิด และก็ skin ผลอื่นๆ และผมเนี่ยก็ได้ไปเจอ map หนึ่งเข้านะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้ skin ของผลคิสึเนะได้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง NemoShop ร้านไก่ตัน 6 หมัดดาบคู่สุ่มผลตื่น และไก่ตันเผา VC tier 10 ก็ยังมี และยังรับกดผลปีศาจหรือจะเป็น gift game pass ในแบบต่างๆ ก็ยังมีอีกด้วย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกไว้ท้ายคลิปก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นฝั่ง pirate ก็แล้วกันนะครับ นี่เลยฮะทุกคนนี่เลเวล1นะเอ้ยไม่ใช่เลเวล700นะครับ แล้วก็มีเงินอยู่แค่100นะฮะทุกคน มันก็จะคล้ายๆ map ทดลองนั่นเองนะฮะ โอ้ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะเป็นเผ่าสกายเปียด้วยนี่ครับทุกคนดูเหมือนว่าแบบนี้เนี่ยเราสามารถใช้ผลปีศาจได้ด้วยนะฮะทุกคนและผลปีศาจเนี่ยก็จะเป็นถาวรให้เราด้วยนะครับบางผลปีศาจนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ผลมังกรให้ดูก็แล้วกันนะครับ นี่แล้วก็กดใช้ไปเลยนะฮะ ผมจะเอาเป็นมังกรฝั่งซ้ายก็แล้วกันนะนี่ครับพอเรากดใช้แล้วเนี่ยคือเราต้องถือผลปีศาจด้วยนะครับทุกคนนี่ก็คือผลมังกรของเราเนี่ยจะมี mastery แค่1นะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถเพิ่ม mastery ได้ด้วยการใช้คำสั่งนั่นเองนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มนะ ก็คือคำสั่งที่จะใช้เพิ่ม mastery เนี่ยก็คือนี่ครับ ให้เราเนี่ยพิมพ์ไปที่ช่องแชทนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า /mastery นะฮะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเว้นวรรคไว้นะครับ1ครั้งนะ แล้วก็พิมพ์ไปนะฮะ600 mastery นะ เราก็พิมพ์คำว่า 600 ไปนะครับ แล้วก็กดส่งไปได้เลยนะฮะ นี่กด enter ไปได้เลย แล้วก็ mastery ของเราเนี่ยก็จะปลดล็อกให้ทุก skill เลยนะครับ ก็คือมี 600 mastery นี่เราก็สามารถใช้ skill ได้เลยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าโคตรแจ๋วอ่ะ เหมาะสำหรับแบบคนที่สุ่มได้เกลือๆแล้วแบบอยากเล่นผลปีศาจแพงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นผลมังกรอะไรแบบนี้เนาะ ผลอื่นเราก็สามารถเปลี่ยนเล่นได้นะครับอย่างเช่นผลเสือเนี่ยเห็น skin ผลเสือมาแล้วอยากใช้อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็พิมพ์ mastery กันก่อนเลย ก่อนที่เราจะเพิ่ม mastery เนี่ยก็คือเราต้องถือผลปีศาจด้วยนะครับ หรือว่าช่องที่เป็นผลปีศาจเนี่ย mastery 600นี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็ได้แล้วนะฮะ นี่เป็นไง โอ้โหผลเสือทำไมมันเป็นอย่างนี้วะผลเสือผมว่าน่าจะ bug กันแหละ <laughs> ผลเสือน่าจะ bug นะครับทุกคนแบบนี้ก็เขาสร้างมาก็ถือว่าดีแหละ แล้วก็ในแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมี skin ของผลคิสึเนะด้วยนะครับทุกคนก็คือเราเนี่ยจำเป็นต้องใส่โค้ดนั่นเองนะฮะนี่เลยเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดให้ดูนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะมี 2-3 โค้ดนี่แหละโค้ดแรกน่าจะเป็นโค้ดนี้นะ BFR นะฮะใส่ไปเลยนี่ครับเราก็จะได้อะไรเนี่ยได้ของอะไรวะดูเหมือนว่าอันนี้เนี่ยจะได้คัมภีร์นะครับซึ่งคัมภีร์อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับ KBDA นะฮะใส่ไปเลย ดูเหมือนว่านี่จะเป็น skin ของผลสายฟ้านะฮะทุกคน นี่เลย skin สีแดงด้วย อันนี้ขอโคตรดีเลยดีกว่า แล้วก็ใช้ผลสายฟ้าก่อนเลยนี่ครับผมใช้ผลสายฟ้าแล้วนะ แล้วก็ใส่ skin ของผลสายฟ้านะนี่เลยก็จะเป็นสีแดงนะฮะโอ้ผมบอกเลยนะครับว่าโคตรเท่ นี่ปล่อยไปนะครับ ก็เหมือนแบบ Blox Fruits เลยอะเพิ่ม mastery หน่อยละกันนะนี่เพิ่ม mastery มาแล้วนะครับ ก็คือ skill X ก็คล้ายๆกันเลยนะนี่ครับเป็นฟ้าผ่าสีแดงนะฮะ skill C ล่ะ skill C เป็นไง ปึ๊บ เป็นไงโคตรเท่เลยดีว่า อันไหนลอง skill warp หน่อยเลยกันนะครับ นี่ครับโอ้โห skill warp ก็คล้ายๆกันเลยนะนี่เรามาดู skill V นะครับ skill ulti นะลูกบอลอ้าวลูกบอลหายไปไหนวะเนี่ยเอ้ยทำไมไม่มีลูกบอลล่ะเฮ้ยอ่ะลองปล่อยดูนะครับ อ๋อ อยู่นี่ไง โอเคโอเคเรามาใส่โค้ดกันต่อเลยดีกว่านะครับโค้ดต่อไปนะฮะก็คือนี่เลยนะครับใส่ตามผมได้เลยนะนี่ครับโค้ดต่อไปนะปึ๊บใส่ไปอันนี้ก็จะเป็น skin ผลสายฟ้าอีกแล้วนะแต่ว่าเป็นสีม่วงนะฮะทุกคนขอดูหน่อยดิปึ๊บ โอเค อุ้ยแม่งเท่ว่ะสีม่วงแม่งเท่ว่ะทุกคนดูดิลูกบอลล่ะ อ๋อลูกบอลคือมันอยู่บนฟ้าเว้ยโอเคผมก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่เห็นนะเนี่ยโอ้โหแม่งลูกเบ้อเร่อเลยปึ๊บปล่อยไปดิโอ้โหดูดิ สีม่วงแม่งอย่างเท่แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับทุกคนโค้ดสุดท้ายนะใส่ไปเลยซีโร่นะฮะนี่โค้ดสุดท้ายเนี่ยก็คือนี่เลยนะครับทุกคน ก็คือจะเป็น skin ของผลคิสึเนะนะก็จะเป็นสีม่วงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะกินให้ดูก็แล้วกันนะ นี่ครับกินไปเลย skin ผลคิสึเนะนะถ้าบีใน Blox Fruits จริงนี่ผมว่าน่าจะดีได้เนี่ยดูหางเป็นสีม่วงนะครับปกตินี่น่าจะเป็นสีฟ้านะนี่ครับโอ้โห skill Z นะดู skill Z นี่สก่อน เป็นไง อู้ไม่เป็นไฟสีม่วงนะฮะโคตรเท่เลยว่ะปึ๊บโอ้โหยิงไปนะฮะเดี๋ยวเราลองมาใช้กับบอลหน่อยเลยกันนะตรงนี้ก็จะมีมอนอยู่ด้วย นี่ครับกดตีธรรมดาได้อุ้ยทำไมมอนเลือดมันถึกจังวะอ๋อไม่ใช่อะไรหรอกผมไม่ได้อัพ stat นะนี่ครับเรามาลองใช้กันดีกว่าปึ๊บ โอ้โห ดูเหมือนว่าอุ้ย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 มีออร่าด้วยว่ะแล้วก็ skill X ล่ะขอดู skill X นะปึ๊บ โอ้โห เท่นะผมว่าเท่นะถ้ามี skin ของผลคิสึเนะใน Blox Fruits จริงๆนี่ผมว่าคือดีเลยอะแต่ว่าผลคิสึเนะเนี่ยน่าจะหายากนะทุกคนขอดู skill บอลกิกิหน่อยนี่เอ้ไม่ใช่บอลกิกิบอลสัตว์หางนะฮะโอ้ผมว่าลูกบอลมันก็เท่นะดูดิดู โอ้เป็นสีม่วงแม่งอย่างเท่ปล่อยไปดิปึ๊บ อุ้ยเอาเรื่องครับเอาเรื่องปึ๊บ โอ้ยโอเคผมว่าผมอัพ stat ก่อนแล้วกันนะเอาเดี๋ยวทำไม mastery ผมหายไปวะเฮ้ย mastery ผมหายนะโอเคไม่เป็นไรพิมพ์ใหม่นะครับนี่ครับขอดู skill F ต่อเลย skill F เป็นยังไงปึ๊บ อ๋ออะไรเนี่ยทำไมมันทะลุวะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บนึงก็แล้วกันนะ ผมอยากเห็นแบบเวลาแปลงร่างอะเวลาแปลงร่างเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนนะ ก็จะเป็น สัตว์หางที่เป็นสีม่วงใช่ไหม ผมว่ามันต้องเท่มากๆเลยจะว่าไปเนี่ยมันก็ฟาร์มหางยากเหมือนกันนะเนี่ยขึ้นทีละนิดทีละนิดเนี่ยโอเค2หางละตอนนี้ก็3หางแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้นะเพราะว่าไอ้ขีดนี้ยังไม่เต็มดีนะต้องให้มันเต็มดีๆก่อนโอเคตอนนี้เราสามารถที่จะแปลงร่างได้แล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเวลาแปลงร่างเลยเดี๋ยวมันจะเท่ขนาดไหนนะแปลงร่างเลยก็แล้วกันนะปึ๊บ โอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเป็นสีดีวะอ๋อเมื่อกี้ที่ภาพไม่โหลดนะฮะทรัพยากรยังไม่ได้โหลดเลยนี่ครับผลคิสึเนะที่เป็นสีม่วงเป็นไงเท่ไหมแถมหางเป็นสีขาวด้วยนะเอ้ยผมว่ามันก็เท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนคิดไงบ้างครับระหว่างคิสึเนะที่เป็นสีฟ้าหรือว่าคิสึเนะที่เป็นสีม่วงนะคือสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าสีม่วงมันก็เท่ไปอีกแบบนะแต่สำหรับผมผมก็ชอบสีฟ้ามากกว่านะนี่ครับโอ้โหเป็นไงไม่ใช่หรอกมันมืดเกินไม่ใช่อะไรนี่ เอฟเฟกต์ในการตีก็จะเป็นสีม่วงนะฮะส่วน skill ล่ะ skill Z นะปึ๊บ โอเคก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะฮะนี่ครับ skill X ล่ะปึ๊บพุ่งไปโอ้โหไกลเกินว่ะเอาใหม่ครับ ใช้ skill บอลก่อนกันแล้วกันนะนี่ครับอุ้ยเวลาชาร์จนี่ทำไมมันเท่จังวะดูดิผมชอบอย่างหนึ่งของ skin อาคิสึเนะนะก็คือนี่เลยลูกบอลนะฮะผมชอบบอลที่เป็นสีม่วงนะ นี่ครับปล่อยออกไปโอ้โห สีม่วงนี่บอลลูกบอลนี่แม่งเท่สุดแล้วอ่ะนี่ครับ skill F ปึ๊บ เป็นการเกานะฮะ skill 4นี่ปล่อยระเบิดไป นี่ครับลอง skill X ใหม่นะโอ้ผมว่าไม่โดนอีกแน่นอนเลยทำไมมันอยู่ไกลจังวะปึ๊บ โอเคไกลเกินว่ะ skill Z นี่ อุ้ยอุ้ยเป็นการปล่อยบอลด้วยนี่หว่าปึ๊บปึ๊บโอ้เวลา dash นี่ก็หมุนเหมือนเคยนะฮะหมุนเหมือนเดิมเลย skill X นะฮะปึ๊บ โอ้โห อุ้ยมีหางสีม่วงนะฮะโอ้แม่งเท่ว่ะผมว่าถ้ามาใน Blox Fruits นี่ผมว่าน่าจะดีเลยนะมันเป็น skin ที่เท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูดิอุ้ยมันไม่ใช่แบบ skin ธรรมดานะเนี่ยดูดิไม่แน่ครับทุกคนคิดว่า Blox Fruits เนี่ยเขาจะเอาสกินผลคิสึเนะสีนี้มาหรือเปล่าโอเคแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องบอกเลยนะครับว่าแบบนี้มีชื่อว่าอะไรแบบนี้นะฮะมีชื่อว่า Blox Fruits Remake นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ก็แล้วกันนะครับดีเลยแล้วก็สำหรับใครเดี๋ยวที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม